บ่าวพิมอยากให้ เอฟ ซี ของบ่าวพิมได้มาเที่ยวครับวันนี้ครับเปลี่ยนบรรยากาศเด้อพี่น้องปะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปพร้อมๆกันเลย let's go. ของป่านะพี่น้องนะ อัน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 นี้คือ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนครับพี่น้องครับมาอยู่กับพิมพ์จากหลวงพระบางเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศอ่ามาดูคลิปอยู่ที่บ้านของบ่าวพิมพ์หรือว่ามาเที่ยวอยู่ที่บ้านของบ่าวพิมพ์ครับพี่น้องครับอ่าเป็นอีกตึมสถานที่หนึ่งที่ว่าสำคัญมากๆอยู่ที่หลวงพระบางถ้า เอฟ ซี คนได้มาหรือว่านักท่องเที่ยวคนได้มาต้องมาจุดจุดนี้ครับพี่น้องครับซึ่งว่าจะเป็นสถานที่ได้นั้นรอท้าติดตามเด้อพี่น้องบอกเลยว่าบ่ผิดหวังแน่นอน ซึ่งว่าวันนี้นะหลวงพระบางบอกเลยว่าอากาศเย็นมาก เย็นสดชื่นนะดูครับมีลมมีลมค่อยๆลมเบาๆครับ เดี๋ยวก็อยู่ริมแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องจะว่าวันนี้บ่าวพิมพ์จะพาทุกคนไป เดินเล่นอ่า ตลาดซะ <laughs> เป็นตลาดแห่งหนึ่งที่ว่าโด่งดังมากๆครับพี่น้องครับอย่าลืมครับ มีทุกอย่างอาหารสดๆครับพี่น้องครับผักสดๆแล้วก็อาของปลาเยอะมากนะเดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะพาทุกคนไปครับซึ่งว่าบ่าวพิมพ์ก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นอีกตึมมุมหนึ่งอ่าอยู่ที่หลวงพระบางนะ อ่าบอกเลยว่าหลายคนอาจจะบ่เคยเห็นและหลายคนก็อาจจะเคยมาแล้วแต่ว่าบ่าวพิมพ์อยากให้ เอฟ ซี ของบ่าวพิมพ์ได้มาเที่ยวครับวันนี้ครับเปลี่ยนบรรยากาศเด้อพี่น้องปะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปพร้อมๆกันเลย let's go.
ครับทุกคนแล้วเราก็จะมาเดินอีกตึมอ่าเส้นหนึ่งหรือว่าจุดหนึ่งนะที่ว่าเป็นตลาด ตลาดซาวหรือว่าตลาดท่าเรือมีครับอยู่ที่หลวงพระบางเด้อพี่น้องนะครับ
แต่จะบ่ทันมาค่ายอนาคตนั้นยังได้
<coughs> จะมีการขายแบบ วางขายกับพื้นแบบบานๆนะพี่น้องนะ นี่ก็เป็นเห็ดครับเห็ดเยอะมาก นี่ผักหวาน ผักหวานกิโลเท่าไหร่ โลสองแสนประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยบาท โอ้ แต่ว่าจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาตอนเช้าเยอะมากนะพี่น้องนะ อืม นะครับ
ครับทุกคนบ่าวพิมพ์ต้องขอบอกเลยว่าตลาดแห่งนี้คืออีกตึมเสน่ห์หนึ่งหรือว่ามนต์เสน่ห์หนึ่งของหลวงพระบางครับซึ่งว่าตลาดแห่งนี้จะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าอยู่ใจกลางของหลวงพระบางเลยครับพี่น้องครับแต่ว่าจะเป็นการขายของอย่างแบบบานๆอยู่วางขายอยู่ตามพื้นซึ่งว่าเสน่ห์ที่ว่าชอบที่สุดก็คือเป็นการวางขายของอยู่ตามพื้นซึ่งว่ายังใช้แบบอ่าดั้งเดิมอยู่นะพี่น้องนะเป็นแบบพื้นบ้านแบบบ้านๆอยู่ครับบอกเลยเลยว่าเป็นเสน่ห์มากๆครับพี่น้องครับ
บ่ได้เงินเทื่อ
และที่สำคัญตลาดแห่งนี้บอกเลยว่ามีของกินและมีอาหารเยอะมากพี่น้องเป็นอาหารอ่าที่ว่าขึ้นชื่อของหลวงพระบางหรือว่าเป็นอาหาร ชื่อดังของหลวงพระบาง และอาหารสดเยอะมากครับพี่น้องครับ อย่าลืมเด้อทุกคนที่ว่าได้มาเที่ยวหลวงพระบางหรือว่ามีโอกาสมาหลวงพระบางก็อย่าลืมครับติดต่อหาบ่าวพิมพ์ได้เดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะ อ่าพาเที่ยวหรือว่าซอกที่พักราคาถูกอยู่ใจกลางหลวงพระบางให้ครับพี่น้องครับ
ซึ่งว่าตลาดเช้าแห่งนี้นะทุกคนนะจะเปิดทุกวันเลยครับอ่าตั้งแต่เช้าเลยแหละอ่า ประมาณสักตีห้า ประมาณตีห้าไปถึงสิบโมงก็เริ่มเก็บร้านละอ่า พ่อค้าแม่ค้าจะมาไล่ที่ครับพี่น้องครับ แล้วก็จะมาขายของอยู่ตรงนี้ คนใดที่มาเที่ยวหลวงพระบางก็บ่ควรพลาดนะพี่น้องนะ คือนี่เลยเป็นอีกตึม อ่าไฮไลท์แห่งหนึ่ง จุดเด่นแห่งหนึ่งหรือว่าจุดเช็คอินตึมแห่งหนึ่งของหลวงพระบางครับพี่น้อง โอ้ดูผึ้งนะ
เออมิกมาเอาเรามาเอาเนอะมิกเนอะเออเออเออในไข่เครื่องนี่นี่มั่นใจ
โอ้น้ำผึ้ง
มั่นใจ
ผึ้งน้ำผึ้ง
คุณไปห้าสองพันเนี่ย
อันนี้ก็เป็นปลาแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องน้ำโขงสดๆปลากดคัง ปลากดคัง อันนี้อันนี้เป็นปลาอย่าง ปลา โย ปลาโจก ของปลานะพี่น้องนะ อัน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 นี้คือไข่ไข่ นี่ ปลาไหล อ๋อ อันนี้เป็นปลาแห้งนะพี่น้องนะปลาแม่น้ำโขงที่ว่าเข้าไปตากแห้งครับไปย่างแห้งอ่าย่างแห้งแล้วก็มาวางขาย
ปลาไม่อย่างนั้นนี่ ภาษา
ปลาสาปลาแห้ง ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักเจ็ดโมงเช้านะ อืม
ปลาปลาแม่แม่ พ่อมีตู้ใจด้วย
อืม ของสดผักสดเยอะมากครับ
มีไม่ได้ลงมา
อืม ขายถั่ว คือ คือข้างในนี่ก็จะมีการขายเสื้อผ้านิดหน่อยนะมีรองเท้า มีรองเท้าแล้วก็มีขนมหลวงพระบางครับพี่น้องขนมหลวงพระบางที่ว่าอร่อยมาก นี่ เอ่อเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนนะไปดู อะไรหลายๆอย่างในตอนเช้าอยู่ที่หลวงพระบางเด้อพี่น้อง เพราะว่ายังจะมีอย่างที่ว่า อ่าน่าสนใจอีกหลายครับพี่น้องครับนี่
เพิ่นมามามาพักอยู่นี่ได้จักวันแล้ว
นะสองวัน
สองวันละ
อืม น้ำมะเกียงสด
เออ
ข้าวจี่ปิ้ง
มาห้าหกหมื่นนะ
ข้าวจี่ปิ้ง
แต่คนหนึ่งนะ
คนหนึ่งนะ
คนเดียวเนี่ยห้าหก สามคน
ซึ่งว่าตรงนี้จะค่ายป่าเยอะมากนะพี่น้อง ปลาแม่น้ำโขง
ไอ้กาแฟเนี่ยได้กับเอาบ่ได้โอ้ แฟน โอ้ยปากเปื่อยแล้ววันนี้เขาก็ปากเปื่อยนะเพราะว่าโอ้ได้ได้ว่าปากเปื่อยปากเปื่อยนะ
ครับทุกคนสวัสดีก็จบไปแล้วครับกับการพา เอฟ ซี ทุกคนมาเดินอ่าเล่นอยู่ที่ตลาดท่าเรือเมหรือว่าตลาดเช้านะทุกคนนะมื้อนี้ก็บ่าวพิมพ์ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับขอบพระคุณทุกคนหลายๆเด้อที่ว่าเข้ามาดูคลิปของบ่าวพิมพ์เด้อพี่น้องถึงว่าถ้าว่าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆแล้วก็ดูคลิปของบ่าวพิมพ์เด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะพาทุกคนเที่ยวแล้วก็ไปหาไปฮู้จักกับสถานที่ต่างๆของหลวงพระบางซึ่งว่าบ่าวพิมพ์เชื่อว่า เอฟ ซี หลายท่านอาจจะบ่เคยเห็นแล้วก็อาจจะยังบ่ทันมาบ่เคยมานะ อย่าลืมครับ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวหลวงพระบางกันเยอะๆเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่าวพิมพ์ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณหลายๆเด้อบ๊ายบาย